มันคุ้มค่าที่จะหยุดสักนิดเพื่อสังเกตว่าเรื่องนี้มันประหลาดมากแค่ไหน ทำไมเราถึงเกิดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากที่จะจดจ่ออยู่กับเรื่องสำคัญ เรื่องที่เราอยากจะทำกับชีวิตของเรา ถึงขนาดที่เรายอมหลีกหนีไปหาสิ่งที่ทำให้เราไขว้เขว หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ เรื่องที่เราไม่อยากทำกับชีวิตของเรา สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ four thousand weeks Time Management for Mortals วิธีบริหารเวลาสำหรับมนุษย์ทุกคน เพราะเราไม่ได้มีเวลา แต่เราคือเวลา เขียนโดย Oliver Burkeman แปลโดยวาดฝันคุณาวงศ์ บทที่สิบ วังวนของความใจร้อน ถ้าคุณได้ใช้เวลาอยู่ในเมืองที่การบีบแตรรถเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อย่างที่นิวยอร์กหรือมุมไบ คุณจะรู้สึกได้ถึงความน่ารำคาญเป็นพิเศษของเสียงนั้น เนื่องจากมันไม่ได้แค่ทำลายความเงียบและความสงบสุข แต่ยังเป็นการทำลายที่ไร้ประโยชน์เสียเหลือเกินด้วย มันลดคุณภาพชีวิตของคนอื่นๆ โดยที่ไม่ได้เพิ่มคุณภาพชีวิตของคนบีบแตร ตรงมุมถนนที่ผมอยู่ในบรุกลิน ชั่วโมงเร่งด่วนของการบีบแตรช่วงเย็น เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบหกนาฬิกา และต่อเนื่องไปจนถึงประมาณ สองทุ่ม และในระยะเวลาดังกล่าว น่าจะมีแตรอยู่แค่ไม่กี่อันที่ถูกใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ของมัน เช่น เตือนคนที่กำลังอยู่ในอันตราย หรือกระตุ้นคนขับที่ไม่เห็นว่าสัญญาณไฟเปลี่ยนแล้ว ส่วนแตรอื่นๆ ถูกบีบเพียงเพื่อสื่อสารว่า ไปเร็วๆหน่อย แต่คนขับทุกคนก็ยังติดแหงกอยู่ด้วยกัน พร้อมกับความต้องการที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนกัน และก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน ไม่มีคนบีบแตรที่สติดีคนไหนจะเชื่อว่า เสียงแตรของเขาสามารถสร้างความแตกต่าง หรือทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ การบีบแตรที่ไร้ประโยชน์จึงเป็นอาการอีกรูปแบบหนึ่ง ของการที่เราไม่ยอมรับรู้ถึงข้อจำกัดของเราในเรื่องเวลา มันคือการคำรามด้วยความโกรธ เนื่องจากคนบีบแตรไม่สามารถบงการให้โลกรอบๆตัวเขาเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วตามที่เขาต้องการ การที่เราเป็นทุกข์เมื่อนำเอาทัศนคติเผด็จการประเภทนี้มาประยุกต์ใช้กับความจริงเรื่องอื่นๆ เป็นหนึ่งในแก่นสาระความรู้ของลัทธิเต๋า ซึ่งเป็นศาสนาของชาวจีนโบราณ พระเต้าเต๋อจิงมีภาพลักษณ์ของความนุ่มนวลและอ่อนโยนผ่อนปรน นักปราชญ์ผู้ชาญฉลาดคนนี้ ผู้อ่านได้รับการเน้นย้ำอยู่เสมอ เป็นเหมือนต้นไม้ที่ลู่ตามลมแทนที่จะหักงอ หรือน้ำที่ไหลอ้อมอุปสรรคที่กีดขวางทางอยู่ สิ่งต่างๆย่อมเป็นไปอย่างที่มันเป็น ไม่ว่าคุณจะหวังให้มันไม่เป็นเช่นนั้นมากแค่ไหน ตามที่คำเปรียบเปรยได้สื่อความหมายโดยอ้อม และความหวังเดียวของคุณ ในการส่งอิทธิพลต่อโลกได้อย่างแท้จริงก็คือ การรับมือกับข้อเท็จจริงนี้ แทนที่จะต่อต้านมัน อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ของการบีบแตรอย่างไร้ประโยชน์และความใจร้อนโดยทั่วไปนั้น สื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่เป็นชาวเต๋าที่ค่อนข้างแย่ เรามักรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไปในความเร็วระดับที่เราต้องการ และผลของมันคือเราทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ไม่ใช่แค่เพราะเราใช้เวลามากมายไปกับการหงุดหงิด แต่เพราะการรบเร้าให้โลกหมุนเร็วขึ้นนั้น มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น การวิจัยเรื่องการจราจรครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วได้ระบุว่า พฤติกรรมขับขี่อย่างใจร้อนมักทำให้พวกคุณไปได้ช้าลง การขยับทีละนิดเข้าไปใกล้รถข้างหน้าระหว่างที่กำลังติดไฟแดง ซึ่งเป็นอุปนิสัยสุดคลาสสิกของผู้ขับขี่ที่ใจร้อน กลับเป็นการทำลายตนเอง เพราะเมื่อทุกสิ่งสามารถเคลื่อนต่อไปได้อีกครั้ง คุณจำเป็นต้องออกตัวให้ช้าลงกว่าปกติ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการชนท้ายรถที่อยู่ข้างหน้า และเช่นเดียวกันกับความพยายามอีกหลายอย่างของเรา ที่จะบังคับจังหวะความเป็นไปของโลก การทำงานแบบรีบเร่งจนเกินไป หมายความว่าคุณจะทำผิดพลาดมากขึ้น ซึ่งทำให้คุณจำเป็นต้องกลับไปแก้ไขมัน การเร่งให้เด็กเล็กๆแต่งตัวเพื่อที่จะได้รีบออกจากบ้าน เป็นสิ่งที่รับประกันได้เลยว่าจะทำให้กระบวนการแต่งตัวใช้เวลานานยิ่งกว่าเดิม แม้ว่ายากที่จะพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ดูเหมือนว่าพวกเราใจร้อนขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ขีดความอดทนที่ลดลงเรื่อยๆของเราสะท้อนอยู่ในสถิติของทุกสิ่ง ตั้งแต่ความเกรี้ยวกราดบนท้องถนน ความยาวของประโยคเด็ดที่ตัดมาจากการสัมภาษณ์นักการเมือง ไปจนถึงจำนวนวินาทีที่ผู้ใช้เว็บโดยเฉลี่ย ยินดีจะรอในหน้าที่โหลดช้า มีการคำนวณไว้ว่าถ้าหน้าแรกของ Amazon โหลดช้าไป หนึ่ง วินาที บริษัทจะสูญเสียยอดขาย หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี อย่างไรก็ดี ตามที่ผมได้กล่าวไว้แล้วในบทนำ เมื่อดูเผินๆ เรื่องนี้ดูประหลาดเกินไป เทคโนโลยีใหม่เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไอน้ำไปจนถึงเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ล้วนทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ เสร็จเร็วกว่าแต่ก่อน เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะลดความใจร้อนของเราได้ เพราะมันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในอัตราเร็วใกล้เคียงกับที่เราต้องการไม่ใช่หรือ แต่กระนั้นนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่แห่งการเร่งความเร็ว ผู้คนไม่ได้พึงพอใจกับเวลาทั้งหมดที่ประหยัดไปได้ แต่พวกเขากลับหงุดหงิดยิ่งขึ้นจากการที่ไม่สามารถทำให้มันเร็วยิ่งไปกว่านั้นได้ นี่ก็เป็นปริศนาอีกข้อที่จะกระจ่างมากขึ้นเมื่อคุณเข้าใจว่ามันเป็นรูปแบบหนึ่งของการต่อต้านข้อจำกัดของมนุษย์ในตัวเรา เหตุผลที่การพัฒนาทางเทคโนโลยียิ่งทำให้ความรู้สึกใจร้อนของเรารุนแรงขึ้น เพราะความก้าวหน้าใหม่ๆแต่ละอย่างเหมือนจะพาให้เราเข้าใกล้จุดที่ทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของเราไปได้ มันคล้ายกับจะให้คำมั่นว่าในครั้งนี้พวกเราอาจจะสามารถทำให้สิ่งต่างๆเร็วพอที่จะรู้สึกว่าสามารถควบคุมเวลาของเราได้อย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นทุกการย้ำเตือนว่าที่จริงแล้วเราไม่สามารถไปถึงการควบคุมในระดับนั้นได้ เริ่มส่งผลให้มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าพิสมัย ทันทีที่คุณสามารถอุ่นอาหารค่ำในไมโครเวฟได้ภายใน หกสิบ วินาที ก็เริ่มดูเหมือนจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจทำแบบนั้นได้ภายในศูนย์วินาทีเช่นกัน แต่พอคุณยังต้องรอถึงหนึ่งนาทีเต็มๆ คุณก็เลยหงุดหงิดจนแทบบ้ายิ่งขึ้นไปอีก คุณน่าจะเคยสังเกตเห็นว่าไมโครเวฟในออฟฟิศยังมีเวลาที่เหลือจากคนที่ใช้ก่อนหน้านี้ถึง เจ็ด หรือ แปด วินาที ซึ่งเป็นการบันทึกช่วงเวลาแห่งความใจร้อนเกินจะทนของพวกเขาได้อย่างดี น่าเสียดายที่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก ถ้าคุณสามารถรวบรวมความสงบสุขภายในจิตใจได้ เพื่อจะเลี่ยงการตอบสนองเช่นนั้น เพราะสุดท้ายคุณก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานกับความใจร้อนของสังคม หรือความคาดหวังที่มากขึ้นของผู้คนโดยรวมว่าสิ่งต่างๆควรใช้ระยะเวลาเท่าใด เมื่อคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนเราควรตอบอีเมล สี่สิบ อีเมลให้ได้ในเวลาหนึ่งชั่วโมง การที่คุณจะถูกจ้างต่อไปอาจเกี่ยวข้องกับการที่คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ โดยที่พวกเขาไม่สนว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ คงไม่มีอะไรแสดงถึงความอึดอัดใจจากความต้องการเร่งความเร็วของความเป็นจริงได้ชัดเจนไปกว่าประสบการณ์ในการอ่านหนังสือ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา มีคนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ บอกเล่าถึงความรู้สึกที่เข้ามาครอบงำ เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาหยิบหนังสือขึ้นมาสักเล่ม พวกเขาบอกว่ารู้สึกกระสับกระส่ายหรือเสียสมาธิ แต่ที่จริงแล้วมันคือรูปแบบหนึ่งของความใจร้อน พวกเขารังเกียจข้อเท็จจริงที่ว่าการอ่านหนังสือนั้นใช้เวลานานกว่าที่พวกเขาต้องการ ผมพบว่าการจดจ่อกับคำ ประโยค หรือย่อหน้าต่างๆทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ฮิวจ์ แม็กไกวร์ โอดครวญ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง ลีบีว็อกซ์ บริการหนังสือเสียงสาธารณะ ผู้เป็นนักอ่านวรรณกรรมมาตลอดชีวิต อย่างน้อยก็จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ อย่าว่าแต่อ่านเป็นบทเลย เพราะหนึ่งบทมักจะประกอบด้วยหลายหน้า และแต่ละหน้าก็มีหลายย่อหน้า เขาบรรยายถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปจากประสบการณ์อันโอชะของการสอดตัวเข้าไปในที่นอนพร้อมกับหนังสือเล่มหนึ่ง หนึ่งประโยค สองประโยค อาจจะสาม และจากนั้น ผมต้องการแค่อะไรอย่างอื่นอีกนิดหน่อย อะไรที่จะทำให้ผมไปต่อได้ อะไรที่จะทำให้ผมเกาโดนจุดที่คันในส่วนลึกของจิตใจ แค่การเช็คอีเมลเร็วๆบน ไอโฟน การเขียนและลบ ตอบกลับทวีตตลกๆจากวิลเลียม กิบสัน การหาและกดติดตามลิงก์ที่จะนำไปสู่บทความที่ดีมากๆใน The New Yorker ผู้คนบ่นว่าพวกเขาไม่มีเวลาอ่านหนังสืออีกต่อไป แต่ในความเป็นจริง อย่างที่นักเขียนนิยาย ทิม พาร์คส์ ชี้ให้เห็น ใช่ว่าพวกเขาไม่สามารถหาเวลาครึ่งชั่วโมงได้จากช่วงเวลาตลอดทั้งวัน ความหมายของพวกเขาจริงๆก็คือ เมื่อพวกเขาสามารถหาเศษเสี้ยวของเวลามาได้ และเอามาใช้ในการพยายามอ่านหนังสือ พวกเขาพบว่าตนเองใจร้อนเกินกว่าที่จะยอมทำสิ่งนั้น มันไม่ใช่แค่ว่าใครคนหนึ่งถูกรบกวนสมาธิ พาร์คส์เขียน มันคือการที่ใครคนนั้นเอนเอียงเข้าหาการรบกวน มันไม่ใช่ว่าพวกเรายุ่งเกินไปหรือสมาธิหลุดง่ายเกินไป แต่ว่าพวกเราไม่เต็มใจที่จะยอมรับความจริงว่าการอ่านเป็นกิจกรรมที่ส่วนใหญ่แล้วดำเนินไปตามตารางเวลาของตัวมันเอง คุณไม่สามารถไปเร่งมันได้มากนักก่อนที่ประสบการณ์นั้นจะเริ่มหมดความหมาย คุณอาจจะพูดได้ว่ามันไม่ยอมให้ความต้องการของเรามีอำนาจควบคุมทิศทางการดำเนินไปของเวลา ถ้าจะให้พูดอีกแบบซึ่งตรงกับแง่มุมของความจริง เกินกว่าที่เราจะเต็มใจยอมรับ คือการจะอ่านอะไรให้รู้เรื่องนั้นคงต้องใช้เวลาเท่าที่มันจำเป็นต้องใช้ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักจิตบำบัดในแคลิฟอร์เนียนามว่า สเตฟานี บราวน์ เริ่มเห็นปัญหารูปแบบใหม่ที่พบบ่อยในหมู่ลูกค้าที่มาขอรับความช่วยเหลือจากเธอ ห้องให้บริการปรึกษาของบราวน์อยู่ในเมนโลพาร์ค ใจกลางซิลิคอนแวลลีย์ และเมื่อช่วง ดอทคอม เพิ่งบูมใหม่ๆ เธอก็ได้พบกับผู้บาดเจ็บกลุ่มแรกๆ ได้แก่ผู้คนที่เงินเดือนดี สถานะสูง และประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาดหวังไว้ ผู้ที่คุ้นชินกับชีวิตที่เคลื่อนไหวและถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา จนแม้แต่การนั่งพูดคุยในการบำบัด ห้าสิบ นาที ก็แทบจะสร้างความเจ็บปวดทางกายให้พวกเขาได้เลยทีเดียว บราวน์ใช้เวลาไม่นานก็วินิจฉัยได้ว่า อาการร้อนรนอยู่ตลอดนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของการเยียวยาตัวเอง เป็นสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อจะได้ไม่รู้สึกถึงอีกสิ่งหนึ่ง เธอเล่าว่าผู้หญิงคนหนึ่งตอบสนองต่อข้อเสนอแนะที่ให้ลองพิจารณาเพื่อลดความตึงเครียดในสิ่งที่ทำบ้าง ทันทีที่ฉันลดความเร็วลง ความรู้สึกวิตกกังวลก็เอ่อล้นอยู่ข้างใน และฉันจะมองหาบางสิ่งเพื่อเอามันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเอื้อมมือไปหยิบสมาร์ทโฟน การพุ่งตัวกลับเข้าสู่รายการ สิ่งที่ต้องทำ การกระหน่ำปั่นเครื่องออกกำลังกายที่โรงยิม รูปแบบการใช้ชีวิตด้วยความเร็วสูงเหล่านี้กำลังช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความรู้สึกบางอย่างอยู่ หลังจากผ่านไปหลายเดือน บราวน์ถึงคิดได้ว่าตัวเธอเองก็เผลอใช้การหลีกเลี่ยงทำนองนี้อย่างคุ้นเคยเลยเช่นกัน เธอมีประสบการณ์เช่นนั้นในช่วงชีวิตหนึ่งที่เธอได้ละทิ้งไปนานแล้ว แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังเข้าใจคนที่เป็นเช่นนั้นได้อย่างชัดเจน คนเหล่านี้พูดถึงเรื่องเดียวกันเป๊ะ เธอบอกกับผม ความตื่นเต้นที่ได้เข้าใจมันอย่างกระจ่างเป็นครั้งแรกนั้นชัดเจนอยู่ในน้ำเสียงของเธอ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากเกินไปในซิลิคอนแวลลีย์ทำให้บราวน์นึกถึงตัวเธอเองในตอนที่เธอติดเหล้า เพื่อที่จะเข้าใจในความสำคัญของประเด็นนี้ คุณอาจจะต้องรู้ก่อนว่าบราวน์ยึดถือปรัชญา สิบสอง ขั้นตอนของกลุ่มฟื้นฟูผู้ติดสุรานิรนาม Alcoholics Anonymous เช่นเดียวกับอดีตนักดื่มหลายคน ซึ่งยืนยันว่าการติดสุราโดยพื้นฐานแล้วเป็นผลลัพธ์ของการพยายามเพิ่มระดับการควบคุมเหนือความรู้สึกของตัวคุณเองที่คุณไม่เคยทำได้สำเร็จ คนที่จะกลายเป็นคนติดเหล้าในอนาคตจะเริ่มหันหน้าเข้าหาการดื่มเพื่อพยายามที่จะหนีจากบางแง่มุมที่เจ็บปวดจากประสบการณ์ที่ได้พบเจอ บราวน์เริ่มดื่มอย่างจริงจังตอนอายุ สิบหก ปี เธอบอกว่าเพราะมันดูจะเป็นทางเดียวที่จะขจัดระยะห่างทางความรู้สึกระหว่างตัวเธอกับพ่อแม่ ซึ่งทั้งคู่ก็เสพติดเหล้ามาทั้งชีวิตเช่นกัน ฉันรู้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติมากๆเกี่ยวกับครอบครัวของเราตั้งแต่ฉันยังเด็ก เธอนึกย้อนกลับไป แต่เมื่อพ่อของฉันยื่นแก้วแชมเปญให้ฉันลองดื่มในงานแต่งงานงานหนึ่ง ฉันจำได้ว่าฉันตื่นเต้นมาก ไม่ต้องมีการคิดทบทวนอะไรเลย ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวในที่สุด ในทีแรกกลยุทธ์นี้ดูจะได้ผล เพราะการดื่มนั้นสามารถช่วยให้ลืมความรู้สึกไม่สบายใจได้ชั่วคราว ทว่าในระยะยาวมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราจนย่อยยับ แม้คุณพยายามที่จะหนีจากสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอย่างสุดกำลัง ความจริงก็คือคุณก็ยังอยู่ที่เดิม ติดแหงกอยู่ในครอบครัวที่ผิดปกติ หรือความสัมพันธ์ที่ใช้ความรุนแรง ทนทุกข์กับอาการซึมเศร้า หรือไม่ก็เผชิญหน้ากับผลที่ตามมาจากความชอกช้ำทางจิตใจในวัยเด็ก ดังนั้นไม่นาน ความรู้สึกนั้นก็จะกลับมา ทำให้ต้องมีเครื่องดื่มที่ฤทธิ์แรงกว่าเดิมเพื่อทำให้ลืมมัน เพียงแต่ตอนนี้คนติดเหล้ามีปัญหาเพิ่มขึ้นมา นอกจากต้องพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกด้วยการดื่มเหล้าแล้ว เธอยังต้องพยายามควบคุมการดื่มเหล้าด้วย เพราะมันอาจทำให้เธอต้องสูญเสียความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งชีวิตของเธอเอง เธออาจเผชิญกับปัญหาในที่ทำงานและที่บ้านมากขึ้น และรู้สึกละอายเกี่ยวกับสถานการณ์ของตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกที่รับได้ยาก และต้องทำให้มันด้านชาด้วยการดื่มมากขึ้นอีก มันเป็นวงจรอุบาท ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเสพติดในเชิงจิตวิทยา คุณรู้ว่าต้องหยุด แต่คุณก็หยุดไม่ได้ เพราะเจ้าสิ่งที่กำลังทำร้ายคุณอยู่ ซึ่งก็คือแอลกอฮอล์ ได้ทำให้คุณรู้สึกราวกับมันเป็นหนทางเดียวที่คุณจะควบคุมอารมณ์ด้านลบได้ แต่แท้ที่จริงการดื่มของคุณคือสาเหตุที่ทำให้มันเกิดขึ้น บางทีมันอาจดูเล่นใหญ่ไปหากจะเปรียบเทียบการเสพติดความรวดเร็วกับสภาวะที่ร้ายแรงอย่างการติดเหล้า บางคนย่อมรู้สึกโกรธแน่นอนเมื่อเธอเปรียบเช่นนั้น แต่ประเด็นของเธอไม่ได้อยู่ที่ว่าการรีบเร่งแบบหยุดตัวเองไม่ได้ ทำลายร่างกายเท่ากับการดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาด แต่อยู่ตรงที่กลไกพื้นฐานนั้นเหมือนกัน เมื่อโลกเดินไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ เราก็เริ่มเชื่อว่าความสุขของเรา การอยู่รอดทางการเงินของเรา ขึ้นอยู่กับการทำงานและการเคลื่อนที่ รวมถึงการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นด้วยความเร็วระดับยอดมนุษย์ เราเริ่มรู้สึกกระวนกระวายว่าเราจะตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นเพื่อคลายความกังวล เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตของเราอยู่ในการควบคุม เราจึงเคลื่อนที่ไปเร็วขึ้น ซึ่งมีแต่จะทำให้เกิดวังวนแห่งการเสพติด เราผลักดันตัวเองให้หนักขึ้นเพื่อกำจัดความกังวล แต่ผลลัพธ์ที่ได้จริงๆกลับเป็นความกังวลมากกว่าเดิม เพราะยิ่งเราไปเร็วขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งชัดเจนว่าเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในการทำให้ตัวเองหรือสิ่งอื่นในโลกนี้เคลื่อนที่เร็วทันใจ ขณะเดียวกันเราก็ทุกข์ทรมานกับผลที่ตามมาจากการทำอะไรเร็วเกินไป เช่น ผลงานที่ทำออกมาแล้วคุณภาพไม่ดี นิสัยการกินที่แย่ลง ความสัมพันธ์ร้าวฉาน แต่ถึงกระนั้นสิ่งเดียวที่เรารู้สึกว่าสามารถทำได้ซึ่งเป็นวิธีจัดการกับความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือการทำอะไรให้เร็วขึ้นไปอีก คุณรู้ว่าคุณต้องหยุดเร่งความเร็ว แต่กลับรู้สึกว่าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ชีวิตแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่น่าพึงพอใจไปเสียทั้งหมด เช่นเดียวกับแอลกอฮอล์ที่ให้ความรู้สึกซาบซ่าแก่คนที่ติดเหล้า การใช้ชีวิตด้วยความเร็วสูงก็มีความน่าตื่นเต้นเร้าใจ เหมือนที่เจมส์ กลิก นักเขียนด้านวิทยาศาสตร์ได้ชี้ให้เราเห็น การที่อีกความหมายหนึ่งของคำว่า rush หรือรีบเร่ง คือความรู้สึกเบิกบานใจนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่หากมองมันเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสุขสงบทางใจ มันถูกกำหนดมาให้ล้มเหลว ถ้าคุณถลำตัวไปสู่การติดเหล้า เพื่อนผู้หวังดีของคุณอาจพยายามเข้ามาแทรกแซง เพื่อหันเหคุณไปสู่ชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีกว่า แต่หากคุณเสพติดความเร็วก็มีแนวโน้มที่สังคมจะแซ่ซ้องสรรเสริญ เพื่อนๆของคุณน่าจะชื่นชมที่คุณเป็นคนมุ่งมั่น ความไร้ประโยชน์ของสถานการณ์นี้ ซึ่งเป็นความพยายามที่คนติดเหล้าอยากจะควบคุมตนเองให้ได้อีกครั้ง แต่มันกลับยิ่งพาพวกเขาดำดิ่งลงไปในวังวนแห่งการไร้การควบคุม คือพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจที่ฟังดูขัดแย้งในตัวมันเอง และสิ่งนี้เองที่ทำให้กลุ่มผู้ติดสุรานิรนามมีชื่อเสียงขึ้นมา กล่าวคือคุณไม่อาจมีความหวังที่จะเอาชนะแอลกอฮอล์ได้อย่างแท้จริง จนกว่าคุณจะละทิ้งความหวังที่จะชนะมันไปให้หมดสิ้น การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นในมุมมองนี้เป็นผลมาจากการอยู่ในจุดตกต่ำที่สุด ซึ่งเป็นคำพูดของกลุ่มผู้ติดสุรานิรนามที่หมายถึงเวลาที่สิ่งต่างๆย่ำแย่ขนาดที่คุณไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป เมื่อถึงจุดนั้นมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนติดเหล้าที่จะหลีกเลี่ยงการยอมแพ้ต่อความจริงอันขมขื่นของข้อจำกัดของเขาเอง เขาไม่อาจเลี่ยงที่จะมองเห็นว่าเขาไม่สามารถที่จะใช้เหล้าเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ในการกดความรู้สึกที่รับได้ยากที่สุดของตนเอง ขั้นตอนแรกของ สิบสอง ขั้นตอนการเลิกเหล้ากล่าวไว้ว่า เรายอมรับว่าเรานั้นไม่มีอำนาจเหนือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยอมรับว่าชีวิตของเราได้กลายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจัดการได้ เมื่อใดที่เขาละทิ้งความพยายามที่จะพิชิตสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งบ่อนทำลายเขาอยู่ เมื่อนั้นเขาจะสามารถเริ่มจัดการกับสิ่งที่เป็นไปได้ ซึ่งก็คือการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง เพราะเหนือสิ่งอื่นใดความเป็นจริงในกรณีของเขาคือ ไม่มีระดับการดื่มแบบพอประมาณที่จะเหมาะสมกับการใช้ชีวิตให้เป็นปกติ จากนั้นเขาจะดำเนินการไปอย่างช้าๆ และมีสติสู่การก่อร่างสร้างชีวิตที่มีประสิทธิผลและสมบูรณ์มากขึ้น เช่นเดียวกัน บราวน์ให้เหตุผลว่าพวกเราที่เสพติดความเร็วต้องยอมปล่อยให้ตนเองพังทลาย เราต้องยอมแพ้ คุณควรจำนนให้กับความจริงที่ว่าสิ่งต่างๆแค่ต้องใช้เวลาตามที่มันจำเป็นต้องใช้ และคุณไม่สามารถทำให้ความกังวลนั้นจางไปได้ด้วยการทำงานให้เร็วขึ้น เพราะคุณไม่ได้มีอำนาจที่จะบังคับระดับความเร็วของโลกแห่งความเป็นจริง ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ และยิ่งคุณไปได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะต้องการไปให้เร็วยิ่งกว่านั้นอีก บรรดาลูกค้าของบราวน์ค้นพบว่าถ้าคุณยอมให้ภาพฝันนั้นพังทลายลงมา บางสิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น แบบเดียวกับที่คนติดเหล้าล้มเลิกความกระหายที่จะมีอำนาจควบคุมเกินจริง เพื่อแลกกับประสบการณ์การฟื้นฟูตนเองที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างถ่อมตนและกล้าหาญ นักจิตบำบัดเรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงลำดับที่สอง ซึ่งหมายความว่ามันไม่ได้เป็นการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองซึ่งจะเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดของทุกอย่าง เมื่อคุณได้เผชิญหน้ากับความจริงในที่สุดว่าคุณไม่สามารถบงการว่าอะไรควรไปเร็วแค่ไหน คุณก็จะเลิกพยายามที่จะเอาชนะความวิตกกังวล และความกังวลของคุณก็จะเปลี่ยนสภาพไป การลงมือทำโครงการที่ท้าทายซึ่งไม่สามารถทำแบบเร่งๆได้ ก็จะไม่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกตึงเครียด แต่มันเป็นการเลือกทำอย่างกระตือรือร้น การให้เวลากับนิยายที่อ่านยากตามความจำเป็น กลายเป็นสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินอย่างเหลือล้น คุณได้ฝึกฝนที่จะมองเห็นคุณค่าในการยืนหยัดอดทนสู้และการก้าวไปข้างหน้า บราวน์อธิบาย คุณยอมละทิ้งการเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาในทันที การเยียวยาจากความอึดอัดคับข้องใจและความเจ็บปวดในทันที และการแก้ไขสิ่งต่างๆในพริบตา คุณถอนหายใจอย่างโล่งอก และในขณะที่คุณก้าวเข้าไปในชีวิตแบบที่มันเป็นจริงๆ และตระหนักถึงข้อจำกัดต่างๆของตนเองอย่างชัดเจน คุณก็จะเริ่มมีคุณลักษณะบางอย่างซึ่งอาจไม่ค่อยเป็นที่นิยม แต่มันอาจเป็นพลังวิเศษที่สำคัญที่สุด มันคือความอดทนนั่นเอง กลับมาติดตามรับฟัง ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ของ Oliver Burkeman จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับท่านที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามช่องทางที่ชีวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ